สวัสดีครับ พบกับเรา DSY Channel
อันนี้คือ เมล็ดที่เรานำมานะครับ แต่อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ แต่เป็นเมล็ดไม้แดงนะครับ ไม้แดง ก่อนหน้านี้เราก็ทำการปลูก ทำการเพาะ ไม้พยุงแล้วก็ไม้ประดู่ป่าไปแล้วนะครับกำลังจะงอกเลย เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะพาไปชมดูนะครับ แต่อันนี้คือ ต้นแดง แดงบ้านเรานะครับ แดงนา ถ้าภาษาอีสานคือต้นต้นแดงนะครับผม ถ้าภาษาอีสานนะครับ เมล็ดของเขาก็จะเป็นเหมือนกับ เมล็ดของมะขามนะครับ คล้ายๆกับเมล็ดมะขาม หรือคล้ายๆกับกระถินใหญ่นะครับ ดูลักษณะเมล็ดของเขาขั้นตอนการเพาะก็ไม่ยากนะครับ คือเรานำเมล็ดไปแช่กับน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นกึ่งร้อนนะครับ ถ้าอุ่นเบาๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้ำอุ่นกึ่งร้อน เราจะรู้ได้ไงว่าร้อนนะครับ ก็เอามือจิ้มดู ถ้าร้อนประมาณหนึ่งนะครับ เราก็เราแช่ได้ พอแช่เสร็จแล้วนะครับ เมล็ดของเขาก็จะบวมๆ นี่ ปกติเมล็ดเขาจะไม่บวมนะครับ ตอนสั่งซื้อมา แต่แช่เสร็จแล้วก็ออกบวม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 น้ำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเมล็ดที่แช่น้ำแล้ว เขากำลังจะจะจะงอกออกมานะครับ นี่กล้องโฟกัสหรือเปล่า อ่า มันจะงอกออกมา โอ้โห สวยงามมาก ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ น้องๆ พี่ๆ รักการปลูกไม้ยืนต้น ปลูกป่านะครับ ก็เลยจัดทำรายการในช่องทาง YouTube นะครับ พอเราแช่น้ำอุ่นแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ อันนี้แช่ตั้งแต่วันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็หนึ่งคืนพอดี โอเคครับ มาดูวิธีการปลูกกันครับ สิ่งที่ควรเตรียมนะครับ ในการเพาะปลูกไม้ยืนต้น หรือไม้ทุกชนิดนะครับ ก็คือดินเพาะปลูกนะครับ เราจะทำการ เพาะไว้ในกระถางก่อน หรือเพาะในที่เราเตรียมไว้ที่จะปลูกนะครับ คล้ายๆกันเลยทั้งหมดเลยนะครับผม ในการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นหรือผักหรืออะไรก็ตามนะครับ เราจะมีการเตรียมก่อน ขั้นตอนหรือวิธีการก็ไม่มีอะไรยากนะ เราก็แค่ทำให้ดิน เป็นฝุยๆขึ้นนะ เพราะว่าดินที่เราเตรียมมาเป็นดินเพาะปลูกโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมี ฝุ่ยมะพร้าวหรือฝอยมะพร้าวนะครับ ผสมกับดินที่ เราสั่งซื้อมาเพื่อที่จะทำการเพาะปลูกโดยเฉพาะนะครับ เราก็กรวดหน้าดินเป็น ให้เรียบๆหน่อยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ นำน้ำนะครับมาพรมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเพาะปลูก เพื่อที่จะให้ดินยุบลงไปนะ จากนั้นรอให้ น้ำยุบลงไปก่อนนะครับ ถ้าเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เพื่อให้นำไม้นะครับ หรือนำ อะไรก็ได้ที่ทำให้ เราสามารถที่จะ กดดินเข้าไปเป็นรูได้นะ นำเมล็ด มาใส่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วน ด้านไหนของเมล็ดที่จะเป็นรากแล้วก็ ขึ้นมาเป็น ใบนะครับ ก็จะเป็นด้านที่ เราจะดูง่ายๆนะครับ ด้านที่ จะเป็นราก ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รากเขาก็จะออกมา ส่วนด้านที่จะขึ้นไปเป็นใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรากที่เขาออกมาปุ๊บ เขาจะงอกออกมาปุ๊บ เขาก็จะดัน ดันเมล็ดขึ้น แล้วก็ เนื้อข้างในของเขานี่ก็จะดันให้เปลือกหลุดออกเองนะครับ เปลือกก็จะหลุดออก ไปเลยนะครับ ดังนั้นเวลาปลูกเราควรเอาด้านที่ จะมีรอยแบบนี้นี่ ลงไปนะครับ เสียบลงไปนะครับ ลองดูนะครับ ก็เสียบลงไปปุ๊บ ไม้แดงนะครับ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ แต่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับพวก ต้นสัก หรือยางนานะครับ ไม้แดงเป็นไม้สูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ แต่เป็นไม้ที่ เนื้อแข็งมากนะครับ แข็ง พอๆกับ ไม้ประดู่เลยนะครับ จุดเด่นของเขาคือ ตามชื่อเลยนะครับ ไม้แดงก็เนื้อไม้ก็จะออกแดงนะครับ เหมาะสำหรับการไปทำ บ้านเฟอร์นิเจอร์ สวยๆงามๆนะครับ ลักษณะของเขา เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกให้ดูนะครับว่า ลักษณะของไม้แดงคือ ต้นเขาจะเป็นยังไง นะครับ เราก็ทำการเพาะไปก่อน เราเพาะแบบนี้ไว้ประมาณสัก หนึ่งเดือน เราก็จะเอาออกไปสู่กระถางนะครับ ไม่ใช่กระถางสิ ออกไป ออกไปสู่ถุงดำนะครับ เราก็จะเพาะไว้ ประมาณสัก สามเดือนถึงหกเดือนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ บางคนก็ เพาะ สามเดือนก็เอาลง ดินเพาะปลูกดินปลูกได้แล้วนะครับ เอาไปปลูกในสวนในอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะรอให้มันประมาณสักหกเดือนไม่งั้นก็ห้าเดือนนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้โต เวลาปลูกไปแล้ววัชพืชต่างๆ ก็จะทำลายเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะปลูกเป็น เป็นแถวก็ได้นะครับ หรือจะปลูกแบบซับกันก็ได้ แต่ให้มีพื้นที่ห่างกันหน่อย เพราะว่า เวลาเขางอกออกมาก็ จะได้งอกออกมาสวยๆนะครับ ถ้าเราไปซื้อตามร้าน เพาะพันธุ์ไม้ป่านะครับ ก็จะ แล้วแต่ขนาดนะครับ ขนาดเล็กก็ราคาถูกหน่อย ขนาดใหญ่ก็ราคาแพงหน่อย ทุกวันนี้นะครับ ผมจะเล่า ถึงทุกวัน นี้ป่าไม้หายากมากนะครับ ไม้แดงก็จัดอยู่ใน ไม้ ห้าสิบแปดไม้ ที่ ใช้ค้ำประกันนะครับ อันนี้ผมจะทำคลิปแยกอีกนะครับ ว่า ห้าสิบแปด ไม้ ที่สามารถทำค้ำประกัน เงินกู้ของธนาคาร ธกส.ได้นะครับ แต่ต้อง มีการตรวจสอบแล้วก็ไปวัด วง วงของไม้นะครับ วงรอบของไม้ แล้วก็ทำการประเมินราคาในการกู้ยืมนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งศึกษาเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาสนใจในการปลูกป่า เหมือนกันนะครับ ดู YouTube เกี่ยวกับ คนปลูกป่านะครับ ก็เลยเกิดความสนใจ อีกอย่างผมก็เป็นคนชอบต้นไม้เหมือนกันนะครับ ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วย ก็เลยคิดว่าปลูกวันนี้ อีกประมาณสักยี่สิบปีข้างหน้านะครับ เราก็จะ ได้มีไม้ในการสร้างบ้านนะครับ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ ไม้ทุกวันนี้โอ้โหราคาแพงมากนะครับ จัดว่าแพงเลยแหละ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีก นะครับ ไม้ที่ราคาแพง ห้าอันดับสิบอันดับนะครับ ไม้ที่ราคาแพง หนึ่งในนั้นก็คือไม้แดงที่กำลังเพาะปลูกนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเพาะเมล็ดต้นแดงนะครับ หนึ่งร้อยต้นนะครับ ในการเพาะลงไปในกระถางนะครับผม ต้นนี้คือไม้ประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่าที่เราเพาะ กำลังจะ แตกยอดออกมาเลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือ ใบของเขาเริ่มจะออกมาแล้วนะครับ เป็นใบที่คู่แรกนะครับ เริ่มที่จะ งอกออกมา อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยต้นเหมือนกันนะครับ แต่จะมีสองกระถาง อันนี้คือไฮไลท์พิเศษเลยนะครับ อันนี้คือพะยูงนะครับ ไม้ที่จัดว่าแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ณ เวลานี้ อันนี้คือไม้พะยูง อันนี้เป็นพะยูงไทยนะครับ ไม่ใช่พะยูงนอกนะครับ แต่ผมกำลังสั่งพะยูงที่ เป็นพะยูงเวียดนาม แล้วก็พะยูงไหหลำ พะยูงจีนมาอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ทดสอบ ว่าจะเกิดดีหรือเปล่า อันนี้ก็ผักสวนครัวนะครับ เยอะแยะเลย พะยูงนี้ก็ร้อย ร้อยเมล็ดเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดสักเมล็ดหรือเปล่า จะเกิดเต็มร้อยหรือเปล่านะครับ